สวัสดีครับนักเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ เรื่องทศนิยม ครับจะมีเรื่องของการบวกการลบการคูณการหารทศนิยม นะครับ DLTV ลำดับที่ 11 นะครับ การหาผล คูณของทศนิยมกับจำนวนนับ โดยตัวตั้งคูณผลคูณไม่เกิน 3 ตำแหน่งนะครับ 19 สิงหา 2564 นะครับ เรามาดูใบงานนะครับ แบบฝึกหัดที่ 2.11 นะครับ หาผลคูณ ของตัวเลขนะครับ ข้อ 1 325 คูณ 7 แล้วก็มาดูว่าถ้า 0.325 คูณ 7 จะได้เท่าไหร่ นั่นก็เป็นการให้เราดูว่าถ้าเราคิดจำนวนเต็มแล้วเรามาเทียบกับทศนิยมจะเป็นยังไงนะครับ นั้นเอา325นะครับ คูณ 7 แล้วก็คูณปกตินะครับ เอาคูณไปทีละหลัก 7 5 3 5 ใส่ 5 ทด 3 7 2 14 14 บวกอีก 3 เป็น 17 ซึ่งก็ใส่ 7 ทด 1 7 คูณ 3 7 3 21 บวก 1 22 นะครับ เราก็ได้คำตอบมา 2,275 แล้วถ้า 0.325 ล่ะนะครับ 325 นี่ 325 นี่จุด325 คูณ 7 เราก็ดูว่าทศนิยมมีกี่ตัวนะครับ หลังจุดก็มี 3 มี 2 มี 5 ก็แสดงว่ามี 3 ตัว เราก็ไปดูคำตอบของเราข้างบน เราจะใส่จุดตรงไหน แล้วก็นับให้ได้ครบ 3 ตัว 5 7 2 นะครับ ครบ 3 แล้วก็ใส่จุด จุดก็อยู่หน้าเลข 2 7 5 นะครับ ข้างหน้าก็เป็นเลข 2 แล้วก็ใส่เหมือนเดิม ก็เป็น 2.275 นะครับ มาดูข้อที่ 2 24 คูณ 12 หลักการคูณก็ตั้งแบบนี้นะครับ คูณหลักหน่วยก่อน 2 4 8 2 2 4 นะครับ พอ1 1 อยู่ในหลัก 10 นะครับ 1 อยู่ในหลัก 10 เราก็ต้องใส่ 0 ก่อนแล้วเอา 1 คูณไปทีละตัวได้ นะครับ1คูณ4ได้ 4 1คูณ2ได้ 2 จากนั้นเราก็เอามาบวกกันนะครับ8บวก0ได้ 8 4บวก4ได้ 8 2ไม่ต้องบวกนะครับ ก็ได้ 288 แล้วถ้า 0.024 คูณ 12 นะครับ ทศนิยมมี 3 ตำแหน่งเราก็ต้องนับตรงนี้ได้ครบ 3 นะครับ เนื่องจากตัวเลข 288 มันก็มีตัวเลขอยู่ 3 ตัว แสดงว่าจุดต้องอยู่หน้าเลข 2 นะครับ เราก็เติม 0 ให้เข้าไปให้ครบนะครับ ต่อไปข้อที่ 3 1,523 คูณกับ 9 นะครับ แล้วก็ 9 คูณ 9 3 27 ใส่ 7 ทด 2 9 2 18 บวก 2 เป็น 20 ใส่ 0 ทด 2 9 5 45 บวก 2 เป็น 47 ทด 4 9 1 9 บวก 43 ครับ ก็จะได้ 13,707 แต่ว่าถ้า 1.523 คูณ 9 ล่ะ มันก็ต้องทศนิยม 3 ตำแหน่งนะครับ 5 2 3 มี 3 ตำแหน่งก็ 707 ก็เป็น 13.707 นะครับ เราไม่อ่านว่า 707 นะครับ เพราะว่าหลังเลข 7 ตัวสุดท้ายก็จะมีเลข 0 อีกไม่นับไม่ถ้วนนะครับ ดังนั้นเราต้องอ่านว่า 707 นะครับ ต่อไปข้อที่ 4 291 คูณกับ 35 เราก็คูณหลักหน่วยก่อน 5 คูณ 1 ได้ 5 5 คูณ 9 ได้ 45 ใส่ 5 ทด 4 5 คูณ 2 ได้ 10 บวก 4 เป็น 14 ต่อไป 3 อยู่ในหลัก 10 ก็เป็น 30 30 เราใส่ 0 ซะก่อนนะครับ แล้วค่อยเอา 3 คูณ ต่อไป 3 คูณ 1 ได้ 3 3 คูณ 9 27 ใส่ 7 ทด 2 3 คูณ 2 6 บวก 2 เป็น 8 นะครับ เราก็เอาผลที่เราคูณมาบวกกัน 5 บวก 0 ได้ 5 5 บวก 3 ได้ 8 4 บวก 7 ได้ 11 ทด 1 8 บวก 1 ได้ 9 บวกกับที่ทดเป็น 10 นะครับ 10 ก็จะได้ 1185 นะครับ เราใส่ตัวลดน้ำขั้นหลักหมื่น ต่อไปพอไปทศนิยม 0.291 คูณ 35 ทศนิยม 3 ตำแหน่งก็นับนะครับ 1 2 3 แต่ว่า จุดก็อยู่หน้าเลข 1ก็เป็น 10.85 10.185 นะครับ ต่อไปข้อที่ 5 14 คูณ 121ก็เอาตัวที่มีจำนวนหลัก มากเป็นตัวตั้ง เอาตัวที่มีจำนวนหลักน้อยเป็นตัวคูณ คูณได้14ก็เอา4หลักหน่วยคูณก่อน4 1 4 4 2 8 4 1 4ต่อไป1อยู่หลัก10ใส่0ก่อนแล้วเอา1คูณ1คูณ1ได้1 1คูณ2ได้2 1คูณ1ได้1จากนั้นเอามาบวก นะครับ4บวก0ได้4 8บวก1ได้9 4บวก2ได้6 1ไม่มีตัวบวกใส่เลยก็เป็น 1,694 แล้วถ้า 0.14 0.014 คูณ 121 ล่ะ มันก็คือ ทศนิยม3ตำแหน่งก็นับ3ตำแหน่งก็มี4มี9มี6ก็3ตำแหน่งแสดงว่า 1.694 นะครับดังนั้นทุกข้อส่วนใหญ่จะเป็นทศนิยม3ตำแหน่ง แต่ถ้าทศนิยม2ตำแหน่งเราก็นับแค่2ตำแหน่งนะครับ ต่อไปข้อที่6 111คูณ251ข้อนี้เราจะเอาตัวไหนตั้งเอาตัวไหนคูณนะครับ มันจะมีเทคนิคเราพยายามเอาตัวน้อยๆเป็นตัวคูณจะได้ง่าย ผมก็เอา251เป็นตัวตั้ง แล้วเอา11เป็นตัวคูณ111เป็นตัวคูณนะครับเหตุผลก็คือ1คูณอะไรคูณได้ตัวนั้นนะครับ มันก็จะง่าย ต่อไป1คูณ1ได้1 1คูณ5ได้5 1คูณ2ได้2 1ตัวที่2อยู่หลัก10ก็ใส่0ก่อนแล้วก็1คูณ1ได้1 1คูณ5ได้5 1คูณ2ได้2 1ตัวไปหลักร้อยใส่0 2ตัวนะครับหลักร้อย0มี2ตัวแล้วก็เอา1คูณทีนี้1คูณ1ได้1 1คูณ5ได้5 1คูณ2ได้2จากนั้นเอาทั้ง3ตัวนี้มาบวกกัน1บวก0บวก0ได้1 1บวก1 5บวก1เป็น6 2บวก5บวก1 7 8 2บวก5เป็น2บวก5เป็น7 2ไม่มีตัวบวก ก็ได้ 27,861 นะครับ ทำไงต่อ ถ้า 0.111 คูณ 251 ก็เตรียมก็3ตำแหน่งก็เป็น 27 แล้วก็จุดอยู่หน้าเลข8 861 นะครับ พอข้อที่7 421คูณ203 220 203เอาตัวไหนตั้งดี ครูก็ตัวที่มีเลข0เป็นตัวคูณเอาตัวที่ไม่มีเลข0เป็นตัวตั้ง4 2 1คูณ2 0 3เวลาคูณหลักหน่วยคูณก่อน3คูณ1ได้3 3คูณ2ได้6 3คูณ4เป็น12นะครับ แล้วก็ 0เราไม่ต้องคูณนะครับ เราไปคูณ2เลย2อยู่ในหลักร้อยแสดงว่าหลักร้อยต้องใส่0 2ลูกทีนี้ก็เอา2คูณ2 1 2 2 2 4 2 4 8จากนั้นเอามาบวกกัน3 6ตรงนี้ได้4ตรงนี้ได้5ตรงนี้ได้8ก็จะได้ 85,463 ทศนิยม3ตำแหน่งก็อยู่ตรงนี้พอดีหน้าเลข4ก็ 85.463 อ่ะข้อ8นักเรียนคิดเองนะครับ ไปดูแบบฝึกหัดถัดไปข้อที่2นักเรียนดูตัวอย่างได้ถ้าไม่ดูตัวอย่างก็ ครูจะคิดให้ดู นะครับในอย่างนี้9คูณ 3.182 เราก็เอาตัวที่มีจำนวนตัวเลข มากนะครับตัวเลขที่เป็นหลักมากตั้ง ก็ทศนิยมตั้งบน 3.182 คูณกับ9นะครับ เวลาคูณนักเรียนไม่ต้องมองทศนิยมนะครับนักเรียนมองเป็น 3,182 ไปเลยนะครับ แล้วก็เอา9คูณ9 2 18ใส่8ทด1 9 8 9 8 72บวกกับ1 73ใส่3ทด7 9 1 9บวก7 9บวก7ก็16ใส่6ทด1 9 3 27บวกกับ1 28เห็นไหมครับได้ 28,637 อ๋อ38 638พอทศนิยม3ตัวเราก็ใส่เลย3ตัว ก็ตอบได้เลยมันก็เป็น 28.638 นะครับ พอข้อที่2แล้วก็ทศนิยมเป็นตัวตั้ง 10.145 คูณ 16แล้วก็มองเป็นจำนวนเต็มมานะครับ 1145 คูณ 16แล้วก็คูณหลักหน่วยก่อน6คูณ6 5 30 ใส่0ทด3 6 4 24 บวกกับ3 27 ใส่7ทด2 6 2อ๋อไม่ใช่6 1 6 บวกกับ2เป็น8 6คูณ0ได้0 6คูณ1ได้6นะครับทศนิยมมี3ตัวก็ใส่ตรงนี้ ต่อไป1อยู่ในหลัก10นะครับ1อยู่ในหลัก10ก็เอา0ใส่ไว้ก่อนนะครับ10ต่อไปเอา1คูณได้เลย1คูณ5ได้5 1คูณ4ได้4 1คูณ1ได้1 1คูณ0ได้0 1คูณ1ได้1 1คูณอะไรก็ได้ตัวนั้นนะครับ จุดก็อยู่ที่หลักที่3ก็มาบวกกัน 0บวก0ได้0 7บวก5 12 2ทด1 8บวก8บวก4ก็12บวก1ก็13ทด1 1บวก0บวก1ก็เป็น2 6บวก0ได้6 1บวกไม่มีตัวบวก ทศนิยม3ตัว ก็ได้ 162.320 หรือใครจะตอบ 162.32 ก็ได้นะครับเหมือนกันคำตอบเดียวกันนะครับค่าจะได้เท่ากัน2ตัวนี้ก็คือข้างหลังบอกในข้างหลังนี้จะมีเลข0ไป นะครับไม่สิ้นสุดนะมี0กี่ตัวก็ได้ ดังนั้นเราตอบแค่2ตำแหน่ง ก็ได้นะครับใครจะตอบ3ตำแหน่งก็ได้ นะครับข้อต่อไป ข้อที่3แล้วก็เอา 9.471 คูณ 53แล้วมองเป็นหลักพันได้เลยครับ 9,471 คูณ 53 แล้วก็ 3 หลักหน่วยคูณก่อน 3 1 3 9 3ไม่ใช่3 7 21 ใส่1ทด2 3 4 12 บวกอีก2เป็น14 3 9 27 บวก1 28จุดตรงไหนมี1 2 3 3ตัวจุดตรงนี้ ต่อไป5อยู่ในหลัก10ก็คือ50 50เราใส่0ไว้ก่อนเพราะหลัก10 50จากนั้นเราก็เอา5ไปคูณทีละตัว5 1 5 5 7 7 5 3 5ใส่5ทด3ต่อไป5 4 20บวก3 23แล้วก็ใส่3ทด2 5 9 9 5 15บวก2 47ก็ทำการบวก3บวก0ได้3 5บวก1ได้6 5บวก4ได้9จุดอย่าลืมนะครับจุดใส่อยู่ที่3ตำแหน่ง3บวก8 11 7บวก2ได้9บวก ที่ทดไปอีก1ก็10นี่ก็เป็น5ก็ตอบ 501.963ข้อที่4ก็เอา 1 1.11.807 หรือ 11,807 คูณกับ 74คูณปกติเลยเอาหลักหน่วยคูณก่อน4 7 7 4 28 8ทด2 4คูณ0ได้0บวก2เป็น2 4คูณ8 8 4 3 2ใส่2ทด3 4คูณ1ได้4บวก3 7 4คูณ1ได้4นะครับ ต่อไป7อยู่ในหลัก10ก็คือ70คูณ70คูณเราใส่0ไว้ก่อนแล้วทีนี้ก็7คูณ7คูณ7ได้49ใส่9ทด4 7 0 7คูณ0ได้0บวก4ก็ได้4 7คูณ8 7 8 56ก็ใส่6ทด5 7คูณ1ได้7บวกกับ5เป็น12ก็ใส่2ทด1 7คูณ1ได้7บวกกับที่ทดเป็น8ก็บวกกัน8บวก0ได้8 9บวก2 11 4บวก2 6บวกกับที่ทด7 6บวก7 12 13ใส่3ทด1 2บวก4ได้6บวกที่ทด7 8ไม่มีตัวบวก ก็ได้800,000ถ้าเราทศนิยม3ตำแหน่งนะครับเราก็ตัด3ตัวตัวนี้เป็นหลังจุดนะครับ ครูลืมใส่จุดก็ใส่จุดให้มัน3ตัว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 ก็จุดทีหนึ่ง ก็จะเหลือแค่873.718นะครับ เห็นไหมครับการคูณจำนวนเต็มกับทศนิยม หรือคูณจำนวนเต็มด้วยจำนวนเต็มแล้วค่อยมานับทศนิยมมันก็ได้นะครับ ดังนั้น ง่ายๆเราก็ มองตัวเลขให้เป็นจำนวนเต็มคูณจำนวนเต็มก่อนแล้วค่อยมานับทศนิยมแล้วก็ตอบนะครับมัน จะง่าย อย่างข้อนี้นะครับตัวเลขเยอะ 114.105 คูณ 28 นะครับ มันก็คือ 114,105 คูณ 28 ก็ได้นะครับเราก็คิดแบบนั้น เหมือนที่เราเรียนมา8คูณ5 40 ใส่0ทด4 8 0 ได้0บวกกับ4ก็ได้4 8 1 8 8 4 3 2ใส่2ทด3 8 1 8บวก3เป็น11ทด1 8 1 8บวก1เป็น9นะครับทศนิยม3ตำแหน่งก็ใส่จุด ตัวต่อไป เลข2อยู่หลัก10ก็คือ20เราใส่0ไว้ก่อน แล้วทีนี้ก็เอา2คูณ2คูณ5ได้10ใส่0ทด1ทด1ตรงนี้ทดที่0 2คูณ0ได้0บวก0ได้1 2คูณ1ได้2 2คูณ4 8 2คูณ1 2 2คูณ1 2ทศนิยม3ตัว บวกกัน0บวก0ได้0 4บวก0ได้4 8บวก1ได้9จุด2บวก2ได้4 8บวก1ได้9 9บวก2ได้11 2บวกกับที่ทดเป็น3ข้อนี้ก็ตอบ 194.940 ข้อ 6 ข้อ 7 ข้อ 8 ข้อ 9 ข้อ 10 โอ้ยังเหลืออีกหลายข้อเดี๋ยวทำให้อีกสักหนึ่งข้อแล้วกันนะครับนักเรียนต้องทำอีก4ข้อ ข้อที่ 6 ก็เอา 1.132 คูณ 124ตอนนี้เป็นเลข3หลักแล้วก็คูณ3รอบนะครับ4คูณก่อนหลักหน่วย4คูณ2 8 4 3 12ใส่2ทด1 4 1 4บวกกับ1เป็น5 4คูณ1เป็น4ทศนิยมมี3ตัวก็ใส่จุดนะครับ ต่อไปเลข2เปลี่ยนสีจะได้ดูง่ายขึ้น เลข2 2ก็คูณ2อยู่ในหลัก10นะครับก็คือ20เราใส่0ไว้ก่อน แล้วทีนี้ก็เอา2คูณ2คูณ2เป็น4 2คูณ3เป็น6 2คูณ1เป็น2 2คูณ1เป็น2จุด3ตำแหน่งเหมือนกัน ต่อไปเลข1 1สีม่วง1คูณ2อ๋อ1 1อยู่หลักร้อยนะครับ1หลักร้อยก็ต้องใส่0 2ลูกไว้ก่อน แล้วทีนี้เอา1คูณ1คูณ2ได้2 1คูณ3ได้3 1คูณ1ได้1 1คูณ1ได้1ขีดแล้วก็บวก จุดอย่าลืมนะครับ3ตัวก็จุดทีหนึ่ง ก็บวก8บวก0บวก0ได้8 4บวก2 6อันนี้6บวก5 11 11บวกอีก2เป็น13ใส่3ทด1 4บวก2 6 6บวก3 9 9บวกกับที่ทด1เป็น10ก็ใส่0ทด1 2บวก1เป็น3บวกที่ทดเป็น4 1ไม่มีตัวบวกทศนิยม3ตำแหน่งใส่จุด ก็ได้คำตอบออกมา 140.368 นะครับ เรื่องทศนิยมกับการคูณเราก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับการคูณถ้านักเรียนคูณเป็นทศนิยมนักเรียนก็คูณได้ นะครับ อีกสักหนึ่งข้อ ข้อนี้มีศูนย์ข้างหน้าก็เอา อะไร 0.226 คูณ 25 เวลาคูณนักเรียนนะครับ อย่าไปคิดตัวนี้นะนะครับเอา เลข0นะเราไม่ต้องไปคิดเราคิดแค่226คูณ25นะครับเราก็ลองคูณดู เอา5คูณ6 5 6 30ใส่0ทด3 5 2 10บวก3 13ใส่3ทด1 5 5คูณ1เอา5คูณ2ได้10บวกกับ1เป็น11ทดยม1 2 3นะครับเอาใส่3ใช่ไหม0เราไม่ได้ไปคิด แล้วก็ได้ตัวเลขออกมาแล้วว่าได้ 1.130 ต่อไป2เลข2 2อยู่ในหลัก10ก็คือ20 20เราใส่0ไว้ก่อนแล้วก็ทีนี้เอา2คูณ2 6 12ใส่2ทด1 2 2 4บวก1เป็น5 2 2 4ทดยมมี3ตำแหน่งเห็นไหมครับ0กูไม่ได้ไปคิดเลย กูคิดแค่นี้แล้วก็ดูว่าทดยมกี่ตัวก็ใส่จากนั้นก็ทำการบวก 0 5 6 5 จุดนะครับ3ตัวก็ตอบ 5.650 หรือใครจะตอบ 5.65 ก็ได้นะครับไม่ผิด ไม่ผิดนะครับเหมือนกัน โอเค ที่เหลือก็ขอให้นักเรียนได้ทำเองนะครับ ย้อนกลับมาข้อ แบบฝึกหัดตอนที่1นะครับ ครูเพิ่งนึกได้นะครับว่าตรงนี้โจทย์มันผิดอยู่ นะครับ ให้นักเรียนแก้ด้วยนะครับตรงนี้ เป็น 0.421 คูณกับ 203 นะครับ หรือ 421 คูณกับ 0.203 นะครับ2ตัวตัวไหนก็ได้ เพราะผลลัพธ์จะได้เท่ากันนะครับคือต้องมีตัวใดตัวหนึ่งที่มีทศนิยม3ตำแหน่งนะครับจะเป็นตัวหน้าหรือตัวหลังก็ได้นั้นคำตอบจะเท่ากัน นะครับแต่ถ้าเราเอาทศนิยมทั้ง2ตัวมาคูณกันมันจะไม่ใช่นะครับคำตอบมันจะไม่ถูก นะครับเดี๋ยวเราจะเรียนต่อไปนะครับทศนิยมคูณทศนิยมนะครับเราจะจำนวนทศนิยมมาบวกต่อกัน แต่ถ้าจำนวนทศนิยมคูณกับจำนวนเต็ม10เราก็เอาทศนิยมที่มีกี่ตัวก็ตอบเท่านั้นนะครับ โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็ นะครับขอให้นักเรียน ได้ทำใบงานนะครับให้ครบและก็เป็นใบงานชุดสุดท้ายของภาคเรียนนี้นะครับ ในอาทิตย์หน้าครูจะสอบเก็บคะแนนนะครับสอบแบบออนไลน์เดี๋ยวจะส่งข้อสอบไปให้นักเรียนทำ นะครับ ก็ขอให้นักเรียนเคลียร์ใบงานทั้งหมดนะครับใครที่ยังค้างอยู่ใบงานชุดไหนที่ยังไม่ทำก็ขอให้ส่งมาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ